ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านนอกครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับยามมื้อเช้าครับวันนี้ครับพี่น้อง อากาศหนาวๆเย็นๆครับเลือบครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูครับโบราณโบราณนะครับพี่น้องครับ เมนูโบราณโบราณอีสานบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยพ่อเคยแม่เคยเฮ็ดกินมาตั้งแต่น้อยครับพี่น้อง ติดตามเด้อครับพี่น้องครับ สิแซ่บสินัวส่ำใดครับติดตามเลยครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศสดๆคือเก่าแหละครับพี่น้องอยู่ครัวคือเก่าครับ เอาติดตามติดตามครับผม สิหาหยังมาย่างเนาะพี่น้องอากาศเย็นๆจังซี่ครับ ตามมาครับพี่น้องครับนี่ครับวันนี้ ครับพี่น้องย่างหมูครับ สูตรโบราณครับพี่น้อง เราใส่เครื่องปรุงอย่างนี้ครับพี่น้อง มีแค่สองอย่างครับ นี่ครับหนึ่งครับพี่น้องผงนัว ใส่มือได้ครับพี่น้องล้างสะอาดแล้วครับมือครับ ใส่ผงนัวไปเลยพี่น้องสองครับ เกลือครับพี่น้องง่ายๆครับนี่ครับ แค่สองอย่างนี้ก็พอครับ พอเลยครับพี่น้อง คลุกเข้า ส่วนผสมเข้ากันครับพี่น้องนี่ครับสองอย่างง่ายๆครับนี่ครับ ใส่มือเลยนะครับพี่น้องคนเลยคนเลยครับ มักให้เข้ากันครับนี่ครับ ใส่แต่เกลือกับผงนัวครับคันผู้ใดบ่มักผงนัวก็บ่ต้องใส่ผงนัวครับพี่น้อง ตัวใส่ผงนัวมันสินัวดีครับ หอมเนี่ยพี่น้องครับพี่ย่าง นี่ครับมักไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มักไว้จักประมาณ5 นาทีครับย่างเลยครับ เพราะว่าเกลือครับมันเข้าเร็วครับ เอาเข้าไปย่างกันต่อครับพี่น้องครับผม ครับตามมาครับพี่น้องครับ ย่างเลยครับพี่น้องนี่ครับ ไฟย่างครับพี่น้อง <coughs> ไฟประมาณนี้ก็ประมาณจัก10 ถึง 15 นาทีครับพี่น้องกินได้ครับนี่ครับย่างร้อนๆครับพี่น้องย่าง กองไฟไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยครับผม นี่ครับ ย่างหมูใส่เกลือพี่น้องนี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับเมนูอย่างรวดเร็วเลยครับ พี่ตาอีพ่ออีแม่บ่ครับปู่ย่าตายายครับเพิ่นเฮ็ดให้กินสูตรนี้ล่ะพี่น้องแซ่บครับ 100% เลยครับ บ่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มก็แซ่บครับสูตรนี้ครับ มีความนัวของผงนัวครับความเข้มแบบโบราณโบราณของเกลือครับพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามช่วงสุกเด้อพี่น้องครับผมเอา ย่างไปเรื่อยๆครับนี่ครับกำลังหอมเลยครับในช่วงนี้ ครับพลิกไปนำครับนี่มันใหม่ครับ โอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกลทางไกลทางไทยทางลาวทาง เอเชียทางต่างประเทศก็ทางยุโรปก็มากินนำกันเด้อครับวันนี้ครับย่างหมูฮ้อนๆครับอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วครับพี่น้อง ทาง เมืองไทยก็ได้นะครับ มาติดตามช่วงสุกกันแล้วกันครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้ยกำลัง นี่ครับสีสันกำลังเริ่มเปลี่ยนแล้วครับนี่กำลังงามเลยพี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆไปเลยครับนั่งผิงไฟไปนำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกำลังดีเลยครับพี่น้องช่วงหน้าหนาวครับช่วงนี้ ก็สิบ่หนาวส่ำต่างประเทศหรอกนะครับพี่น้องครับบ้านเรา ตัวส่ำนี้ก็ถือว่าเย็นถือว่าอากาศดีมากๆเลยครับนี่ครับ ย่างหมูใส่เกลือร้อนๆพี่น้องกินกับข้าวเหนียวครับสุดยอดครับ แต่กี้เป็นเด็กน้อยก็นั่งเฝ้า เตาไฟนำปู่นำย่าล่ะครับพี่น้องครับ เพิ่นย่างสู่กินครับเลยจำมาครับพี่น้องครับ เฮ็ดง่ายๆครับสูตรนี้สูตรโบราณอีหลีเด้อครับ โอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ เบ้ยเบิ่งสีสันแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วบัดนี้ คักเด็ดแน่พี่น้องเอ้ย ย่างหมูใส่เกลือพี่น้อง นี่ครับสูตรโบราณโบราณเลยครับนี่ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง เฮ็ดกินได้ครับ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องแซ่บครับสูตรนี้ เอาติดตามติดตามครับผม โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยครับนี่ครับสุกแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิได้ที่แล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างให้ หอมๆสุกๆครับพี่น้อง แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิ พอสมมาพาควรแล้วเนาะครับพี่น้องครับก็ถือว่า สาธิตให้พี่น้องเบิ่งครับ หาผู้ใดคิดฮอดบ้าน ก็ขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับ ทางไกลทางไกลนะครับทาง ไทยทางลาวทางเอเชียทาง ยุโรปทางต่างประเทศทั่วโลกแล้วครับพี่น้องครับ ไปกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามากินนำกันครับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามนะครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับเดี๋ยวกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปครับขอขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม